ถ้าถามผมนะครับในแง่หมอหัวใจ คิดว่าโรคไหนที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ผมตอบเลยครับว่าเป็นโรคไขมันในเลือดสูงนะครับ เพราะว่าโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยทำให้คนดีๆ แข็งแรงดีๆ เห็นกันอยู่ดีๆเนี่ยเสียชีวิตฉับพลันได้เลยนะครับเรารู้กันใช่ไหมครับว่าอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายเนี่ยก็คือหัวใจนะครับแล้วก็สมอง ซึ่งพวกนี้มันก็จะมีหลอดเลือดไปเลี้ยงที่หัวใจและสมอง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีโรคอะไรก็ตามที่ทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยตันฉับพลัน หรือว่าทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงหัวใจ หรือว่าสมองได้ฉับพลันเนี่ย อันนี้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้นะครับ และไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็เป็นโรคหนึ่งในนั้นนะครับที่ทำให้เกิดหัวใจตันแบบฉับพลัน 100% ทันทีได้ครับ กลไกของมันผมเคยพูดไปหลายครั้งนะครับ ก็คือเวลาเรามีไขมันที่สูงมากๆ มีน้ำตาลที่สูงมากๆ มีความดันหรือน้ำหนักที่เยอะเนี่ย มันทำให้เรามีคราบไขมันนะครับไปเกาะที่บริเวณหลอดเลือดหัวใจ แล้วก็คราบไขมันที่เยอะๆมากๆหนาๆมีการอักเสบเกิดขึ้น วันดีคืนร้ายออกกำลังกายหนักเกินไป หรืออาจจะไม่ได้ออกกำลังกายใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยคราบไขมันหลุดออกมา คราบไขมันตรงบริเวณที่หลุดออกมาเส้นเลือดตรงนั้นเนี่ยมันมีร่องรอยในการเกิดคราบไขมันหลุด ร่างกายนึกว่าตรงนั้นเกิดแผลขึ้น ก็เลยไปเอาก้อนเลือดเกล็ดเลือดไปอุดเส้นเลือดตรงนั้น เวลามันอุดเนี่ยมันอุดแบบไม่รู้อะไร คือมันอุดไปตัน 100% ทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจในเส้นนั้นทั้งเส้นนะครับ เจ็บหน้าอก หัวใจผิดจังหวะฉับพลัน แล้วก็เสียชีวิตครับ ปัญหาอย่างนี้ครับ คือโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่มีอาการเลยนะครับ มันไม่มีอาการเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคอย่างอื่น เช่น น้ำหนักตัวเยอะ เราเห็นเลยว่าน้ำหนักตัวเยอะขึ้นใช่ไหมครับ เราวัดจากขนาดได้ ชั่งน้ำหนักได้ เรามีเบาหวานที่สูงมากๆเนี่ย เรามีปัสสาวะบ่อย มีอาการอ่อนเพลีย และสุดท้ายก็ต้องไปเจาะเลือดนะครับ แต่ถ้าเรามีไขมันเลือดสูงเนี่ย มันไม่มีอาการเลยนะครับ จนมาอีกทีคือตุ้มเดียวหัวใจหรือตุ้มเดียวสมองนะครับ ปัญหาของไขมันในเลือดสูงก็คือ ถ้าเราไม่เจาะเลือดตรวจเนี่ยนะครับ เราจะไม่รู้ หลายคนมากๆเลยนะครับ เรามีไขมันในเลือดสูงเนี่ยมากๆตั้งแต่อายุ 20 ปลายๆเนี่ยก็มี กลุ่มนี้ก็จะเป็นกรรมพันธุ์นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นจากไลฟ์สไตล์ของเขา และกลุ่มนี้มีความน่ากลัวคือ เขาต้องโดนไขมันในเลือดสูงเนี่ยนานกว่าคนปกติ ถ้าเราเริ่มเป็นไขมันในเลือดแค่ 20 ปลายๆใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้น เราก็ได้รับไขมันในเลือดเนี่ยสูงในเส้นเลือด 10 ปี 15 ปี เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยบางที 40 45 เนี่ยเกิดเรื่องแล้วนะครับ เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบ เกิดเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเกิดหลอดเลือดสมองได้แล้วครับ และปัญหาที่หนักกว่านั้นคือหลายคนเนี่ยเวลาไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะครับเขาจะคิดว่ามันไม่เป็นอะไร มันเป็นไขมันที่สูงของเขาเอง แล้วก็มันเป็นมานานแล้ว ไอ้สูงอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นปกติของเขา ซึ่งผมบอกหลายครั้งแล้วว่าการที่ไขมันเลือดสูงเนี่ยไม่มีคำว่าปกตินะครับ เราจะต้องดูให้ชัดเจนว่าไขมันเลือดที่สูงเนี่ยมันสูงมากเกินไปไหม สูงไปในทางที่ไม่ดีที่จะต้องรักษาหรือเปล่า นอกจากนี้นะครับยังมีข้อมูลความรู้ชุดความรู้มากมายหลากหลายรูปแบบที่ทำให้บางคนเนี่ยเชื่อว่าไขมันเลือดสูงเนี่ยอาจจะไม่เป็นไร อาจจะเป็นไขมันที่ดีเยอะเกินไปก็ได้นะครับ หรือจะเป็นจากสาเหตุอื่นๆ เช่นจากไลฟ์สไตล์ต่างๆ ซึ่งพวกนี้ผมบอกเลยว่าบอกยากมากครับว่าตกลงเรา LDL ที่สูงมากๆเนี่ยมันเป็นจากอะไร เป็นจากการกิน เป็นไลฟ์สไตล์การกิน เป็นจากคีโต หรือจริงๆมันเป็นโรคของเราที่ซ่อนอยู่นะครับถ้าเราไม่ได้ทำการพิสูจน์เนี่ยเราไม่สามารถวางใจได้เลยว่าไขมันที่สูงของเราเนี่ยมันคือไขมันที่มันปกติ หรือเป็นไขมันที่ดี หรือเป็นไขมันจากที่เรากินจากไลฟ์สไตล์ทั่วไปนะครับเช่น ketogenic diet เป็นต้นครับดังนั้นนะครับผมจึงแนะนำคนที่ไขมันสูงทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่ LDL มากๆเกิน 180 ขึ้นไปเนี่ยต้องใส่ใจตัวเองดีๆนะครับอย่าไปคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือเป็นไลฟ์สไตล์ในการกิน หรือเป็นไขมันที่ดี จนกว่าจะพิสูจน์ให้เห็นได้ชัดว่ามันคือไขมันดีจริงๆครับนอกจากนี้นะครับคนไข้หลายคนหรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้ากินยาไขมัน เพราะเคยได้รับข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือทางบทความต่างๆ มากมายว่ายาไขมันเนี่ยเป็นอันตรายทำให้ไตวายทำให้มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อสลายนะครับหรือทำให้เป็นทฤษฎีสมคบคิดของบริษัทยาที่จะขายยามากๆนะครับเป็นต้น ดังนั้นนะครับผมแนะนำอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามีไขมันในเลือดที่สูง แล้วเราไม่อยากกินยาจริงๆ เราคิดว่าอันเนี้ยเป็นไขมันที่ดีของเรานะครับเราสามารถตามได้ครับดูว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมันมีเรื่องของปัญหาในการเกิดไขมันสูงหรือเปล่านะครับเช่นหลอดเลือดที่คอเนี่ยเราก็สามารถทำ carotid Doppler ได้นะครับเป็นอัลตราซาวด์ที่หลอดเลือดที่คอดูว่ามีคราบไขมันหรือยังนะครับหรือถ้าเป็นที่หัวใจเราก็ทำเป็น CT แคลเซียมเพื่อดูว่าหลอดเลือดหัวใจเนี่ยในหลอดเลือดเนี่ยมีพวกแคลเซียมมีพวกคราบหินปูนหรือยังนะครับถ้ามีแล้วแสดงว่าไขมันที่สูงของเราที่เราคิดว่ามันดีมันเป็นจากอาหารธรรมชาตินะครับมันไม่ใช่แล้วครับมันแฝงด้วยโรคมาก็จะต้องกินยารักษานะครับการกินยาไขมันนะครับไม่ได้กินยาเพื่อลดระดับไขมันในเลือดให้มันดูสวยๆแต่ยาไขมันไปออกฤทธิ์ที่หลอดเลือดโดยตรงนะครับทำให้คราบไขมันที่มีเนี่ยมัน stable หรือมันไม่หลุดง่ายไม่เกิด plaque rupture คราบไขมันที่มีโอกาสที่จะบางลงได้นะครับและตัวยาเนี่ยสามารถลดการอักเสบได้บางคนจะคิดว่าอ้าวมาอีกแล้วมาโฆษณายาอีกแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงและความจริงเป็นสิ่งที่หมอหัวใจทุกคนแทบทั้งประเทศเนี่ยอยากส่งข้อมูลให้คนไข้หรือว่าให้คนทุกคนที่เป็นโรคไขมันเนี่ยครับได้ตระหนักรับรู้ไม่งั้นนะครับวันดีคืนดีโป้งเดียวมาด้วยเรื่องหัวใจขาดเลือดฉับพลันอันนี้อันตรายมากครับบางทีมาไม่ถึงโรงพยาบาลเสียชีวิตได้มาถึงทำบอลลูนอาจจะรอดได้นะครับดังนั้นเนี่ยให้มองว่าไขมันในเลือดที่สูงนะครับยิ่งอายุน้อยและยิ่งสูงเนี่ยยิ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพราะเราต้องได้รับไขมันที่สูงเนี่ยนานกว่าคนที่อายุเยอะนะครับต้องใส่ใจตรวจเลือดและทำการรักษาไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยการเปลี่ยนการปฏิบัติร่างกายออกกำลังกายลดน้ำหนักหรือจากด้วยการกินยาก็ตามนะครับถ้าถึงช็อตที่ต้องกินยาหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะกินยานะครับเพราะการรักษาไขมันที่สูงเนี่ยเวลาเรากินยาเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่าร่างกายเราแข็งแรงหรือดีขึ้นเลยแต่เรากินยาเพื่ออีก10ปีหรือ15ปีข้างหน้าไม่เกิดหลอดเลือดหัวใจไม่เกิดหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นครับวันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ